สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนเมษายนนะ สองห้าหกเจ็ด ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเนาะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีพิจิก วันเกิดไทยวันเกิดตะวันตกตามที่แม่หมอระบุ คุณสามารถเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ แม่หมอเตือนภัยพิบัติที่อ่า เฟซบุ๊ก นะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์นี่แหละ กับ ยูทูบ ในชุมชนเนาะ คุณสามารถไปติดตามได้นะคะ อ่า เรามาดูกันดีกว่าว่าคนลัคนาราศีพิจิกในเดือนเมษายนนี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตในภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างเนาะ มา To love มาเลยนะคะ <laughs> อ่า The Judgment เป็นเดือนแห่ง เป็นเดือนที่คุณจะจบสิ้นวิบากกรรม อ่า ความรัก ความรักในเดือนนี้คุณจะโดดเด่นนะคะ คุณจะได้พบคู่แท้ ถ้า To Love เนี่ย ขึ้นกับ The Judgment เนี่ย คุณจะได้พบคู่ที่เป็นคู่รักในอดีตชาตินะคะ ไม่ใช่แค่ชาติเดียวนะ ต้องบอกว่าหลายหลายชาติภพไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ เวียนว่ายตายเกิดมาครองคู่กันไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ แล้วในเดือนเมษายนเนี่ย มันก็จะถึงเวลาที่จักรวาลนะคะจะเหวี่ยงคู่ของคุณน่ะที่อยู่ด้วยกันมาทุกภพทุกชาตินะคะ เหวี่ยงมาเจอเจอกับคุณ ในเดือนเมษายนนี้ มันเหมือนกับถึงเวลาที่จะต้องเจอเจอกันแล้ว ก่อนหน้านั้น ไม่รู้หรอกว่าคุณจะมีความรักแบบไหน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังไม่ได้เจอคู่แท้ของคุณน่ะ คุณจะต้องเจอคู่กรรมของคุณก่อน ถ้าคุณจะได้คู่บุญเมื่อไหร่ คุณจะต้องหลุดพ้นหรือจบสิ้นจากคู่กรรมของคุณก่อน The Judgment บอกมาบ่งบอกว่า คุณน่าจะจบวิบากกรรมในเรื่องของความรักที่เป็นคู่กรรมแล้วนะ เออ ความรักของคุณเหมือน เหมือนถูกตัดสินนะ ตัดสินจากเบื้องบนและเบื้องล่างว่าเอาละ เธอทุกเรื่องรักมามากเกินพอละ อืม จากนี้ไปเนี่ย เธอจะได้พบรักที่แบบสุขสมหวังเสียที รักที่เป็นคู่แท้ของเจ้านะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ รักที่เจ้ารอคอยมานานแสนนาน เจ้าจะได้เจอเจอในเดือนนี้ และจะได้ครองคู่ เพราะเป็นคู่ทวินเฟรมของเจ้า อะไรแบบนี้ค่ะ คืออดีตอดีตอดีตที่เป็นคู่กรรมของคุณน่ะจะถูกพิพากษาให้หลุดพ้นจากชีวิตของคุณไปนะ ดวงความรักจะเด่นมากๆและเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการจบสิ้นวิบากกรรมในชีวิตของคุณ ก่อนหน้านั้นน่ะ ถ้าชีวิตของคุณเป็นคนที่มี judgment มานะแสดงว่าในชีวิตของคุณน่ะ ทุกข์ระทมขมขื่นอับเฉา เออมันเป็นอะไรที่เส็งเคร็งอ่ะคือชีวิตเป็นอะไรที่ต้องแบบ บากบั่นฟันฝ่าอุปสรรค เหมือนปีนอยู่บนหน้าผาตลอดเวลาก็ว่าได้ เอาง่ายๆคุณคงจะทุกข์มานานแสนนานพอสมควรแล้วแหละ เดือนเนี้ย เขาก็พิพากษาคุณนั่นแหละค่ะว่าอ่ะจบสิ้นแล้วนะบ่วงกรรมทั้งปวงหลุดพ้นออกจากนรกภูมิเสียทีประกาศชัยชนะอิสรภาพของคุณนะคะผ่านบททดสอบเรียบร้อยแล้วน่าประมาณนี้แหละค่ะที่เขาจะบอกคุณนะ อืมเจ็ดดาบ The Lovers เนี่ย เห็นไหมในอดีตของคุณน่ะหนึ่งคุณถูกโกง บางคนอาจจะโดนโจรกรรมในเรื่องของความรักในอดีตก็เป็นไงคะมีแต่รัก รักอ่าทุกข์ระทมขมขื่นรักสามเศร้า เอ่อรักที่เป็นรักหลอกลวงอ่ะ รักไม่จริงใจอ่ะ คุณมักจะเจอเจอรักที่แบบเห็นแก่ได้อ่ะ รักที่คลั่งไคล้แต่ ร่างกายของคุณแต่ไม่ได้เจอเจอรักที่อ่า รักคุณอย่างแท้จริง เขาเรียกว่ารักหลอกลวงเนาะ รักที่ซ่อนแอบรักที่ใคร่เสน่หาเท่านั้น แต่ว่าวิบากกรรมคู่รักตรงนี้คุณจะจบนะใครที่โกงกินคุณใครที่คิดไม่ดีกับคุณใครที่สตอกับคุณใครที่ไม่จริงใจกับคุณเนี่ยคนเหล่านี้จะถูกพิพากษาให้หลุดพ้นจากชีวิตของคุณอืม คุณจะจบบ่วงกรรมในเรื่องของคนไม่ดีอ่ะคนที่คิดไม่ซื่อกับคุณนั่นแหละค่ะ นั่นเป็นสิ่งที่ดีนะโอ้แล้วชีวิตของคุณเป็นไงอะนอกจากโดนคนโกงโดนคน อ่า ใส่ร้ายใส่ความโดนคนอิจฉาริษยาโดนคนแย่งชิงคนรัก โดนสารพัดนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะคุณเป็นคนที่จิตใจดีงามนะแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อเปิดประตูแล้วโปรยดอกกุหลาบโปรยหัวใจให้กับทุกๆคนอะ แต่สิ่งที่คุณได้รับมามาเป็นดาบแทงกลับมาหาคุณเนาะ เออแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าดาบนั้นอ่ะมันก็แค่เป็นดาบบ่วงกรรมเก่าแค่นั้นเองค่ะซึ่งบ่วงกรรมเก่าตรงนี้มันก็หลุดพ้นได้มันจบสิ้นได้และมันก็จบสิ้นในเดือนนี้อ่าดังนั้น คุณควรจะดีใจในเดือนนี้ว่าโอ้ยฉันจบสิ้นวิบากกรรมแล้ว ไม่ต้องไปสนใจใครนะว่าใครจะอิจฉาหมั่นไส้ริษยาคุณ คือทุกๆคนน่ะจะต้องเจอในสิ่งเหล่านี้ เจอ เจอ เจอผู้คนแบบนี้อยู่แล้ว เกิดเป็นมนุษย์ ถ้าใครไม่เคยโดนนินทา ใครไม่เคยโดนคนอื่นหมั่นไส้ ใครไม่เคยโดนคนอื่นอิจฉานี่ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ แม่หมอว่า แม่หมอว่าขนาดคนจนๆที่เขาเก็บขยะ เก็บขยะจนกระทั่งสามารถซื้อที่ดินเป็นร้อยๆไร่ได้เนี่ย เชื่อไหมว่าก็ยังจะมีคนนินทา อิจฉาและหมั่นไส้เขา ทั้งที่เขาอาจจะทำหน้าที่ทำงานแค่เป็นอาชีพเก็บขยะ เห็นไหม แต่เก็บจนกระทั่งมั่งมีเนี่ย มันก็กลายเป็นที่อิจฉาและนินทาของผู้คนได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปกังวลนะคะ กับใครสักคนที่เขาจะหมั่นไส้อิจฉาคุณ อยู่ที่ไหนมันก็เจอเจอนะคะ แล้วคนเหล่านี้ก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก คุณแค่อยู่นิ่งๆเฉยๆเนี่ยบ่วงกรรมเขาก็จะสนองกลับของเขาเองนะ ศัตรูจะพ่ายแพ้นะคะ หรือว่าแพ้พ่ายตัวเองไปเนาะ The Hierophant อืม Queen of Swords อืม Queen of Pentacles แปดเหรียญ The Devil เห็นไหมคุณเป็นคนที่โคตรขยันแหละ ขยันทำมาหากิน แต่เวลาทำมาหากินเสร็จแล้วก็มักจะโดนคนโกงเงินไปเบียดเบียนเงินไป เขาบอกว่าชีวิตของคุณน่ะดูเหมือนจะเป็นคนที่ ขยันทำงาน ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร เป็นคนมีศีลมีธรรม เป็นคนอยู่ในอยู่ใน หลักธรรมคำสอนที่ดีอะค่ะ เป็นคนจิตใจดีงามอะ แต่เชื่อไหมว่าชีวิตคุณอะ มักจะโดนคนโกงเงิน มักจะโดนคนหลอกลวงเงิน มักจะโดนคนที่ไม่ซื่อสัตย์กับคุณตลอดเวลา เขาบอกว่านั่นเป็นกรรมเก่าคุณ ในอดีตชาติอะคุณไปโกงเขา คุณไม่ซื่อสัตย์กับเขาไว้เยอะ คือพูดง่ายๆ คุณไปเอารัดเอาเปรียบผู้คนไว้เยอะนะคะ ในชาติภพนี้คุณก็เลยมาล้างกรรมคนเหล่านี้ไง คุณก็เลยต้องเจอเจอคนเหล่านี้ คนที่ คิดไม่ซื่อกับคุณหลอกลวงคุณไม่จริงจังกับคุณ ในแวดล้อมคนรอบข้างของคุณ คุณมักจะเจอเจอคนแบบนี้ อืม ดังนั้นน่ะ ถ้าคุณรู้ว่าวาสนาดวงชะตาของคุณเนี่ย มักจะเจอเจอคนแบบนี้ แสดงว่าวิบากกรรมเก่าคุณน่ะ คุณทำกับคนเหล่านี้ไว้เยอะ ดังนั้นน่ะ คุณก็ไม่ควรที่จะ เชื่อใจใคร จนเกินไปนะคะ มันเหมือนกับเราจะต้องวางตนให้เป็นอุเบกขาเนาะ ลาวางตัวเอง วางจิตตัวเองให้เป็นกลางอยู่อย่างมีสตินะคะ เออ หมายความว่า ช่วยเหลือใครก็ช่วยได้ เราก็ช่วยแต่พอดีพอดีนะคะ ไม่ช่วยเวอร์วังอลังการจนเกินไปจนทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะ เขาเรียกว่าช่วยอย่างมีสติ เป็นคนดีอย่างมีสตินะคะแล้วคุณจะจบสิ้นในวิบากกรรมนั้นด้วยเขาบอกว่าการจะจบสิ้นวิบากกรรมหมายความว่าคุณจะต้องยึดถือทางสายกลางด้วยนะคะไม่สุดโต่งจนเกินไปแบบช่วยก็ช่วยจนกระทั่งฉันหมดเนื้อหมดตัวอย่างนั้นเขาเรียกว่าสรรหาความทุกข์ให้ตัวเองอันนั้นก็จะไม่ใช่นะอันนี้ก็ต้องเตือนคุณไว้สักหน่อยนึงเพราะคุณเป็นคนที่จิตใจดีอ่ะ ใครอะไรนิดอะไรหน่อยนะมาหาคุณน่ะคุณก็ขี้สงสารไงแล้วก็ช่วยเขาไปซะหมดช่วยจนกระทั่งตัวเองนี่เป็นยังไงอะเดือดร้อนเป็นทุกข์ไงแต่เขาบอกว่าในเดือนนี้คุณจะมีสติ <laughs> มีสติมาอันดับแรก มีสติในการที่จะช่วยเหลือผู้คนเขาว่าแจ่มแจ่มแจ้งในกิเลสของมนุษย์ในบ่วงกรรมของมนุษย์นะคะทุกๆคนมีบ่วงกรรมของตัวเองเนาะไม่ใช่หน้าที่คุณที่จะต้องไปไปดึงบ่วงกรรมของทุกคนเข้าหาตัวคุณเองไง ดังนั้นเหมือนกับในเดือนนี้คุณจะมีสติ รู้คิดรู้ได้ว่าเอ้ย เราควรจะช่วยใครแต่พอดีรักใครแต่พอดีเน้นรักตัวเองและดูแลตัวเองดูแลครอบครัวตัวเองนะคะมันเหมือนกับ เวลาจบวิบากกรรมเนี่ยสติปัญญามันจะเกิดขึ้นมาเองเนี่ยเนาะเวลาที่เรามีวิบากกรรมเยอะๆอ่ะมันจะเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้มามามุงเราอยู่อ่ะ กิเลสอ่ะกิเลสความครอบงำมันจะทำให้เราสมองไม่สว่าง เออจิตสมาธิมันไม่มีเราจะคิดอะไรไม่ออกมันจะเบลอๆแล้วมันจะหลงๆอ่ะมันจะทำอะไรก็ไม่รู้แบบตามอารมณ์ไปอ่ะ แต่พอบ่วงกรรมมันหมดนะ มันเหมือนกับเขี่ยเอาสิ่งสกปรกออกจากตัวเราไปอ่ะมันทำให้จิตเราอ่ะสว่างนิ่งทำให้สติเรามาปัญญาเราเกิดดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ คุณจะระลึกได้ว่าอ๋อไอคนเนี้ยมันโกงเราไอคนเนี้ยมันนิสัยไม่ดีคนเนี้ยมันจิตไม่ดีเราไม่จำเป็นต้องไปช่วยมันเยอะเนี่ยค่ะคือสติมันมามันก็เลยทำให้คุณจบพ้นวิบากกรรมด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละค่ะ อ่ะส่วนหนึ่งนะ ในเรื่องของความรักอย่างที่บอกว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์คุณมีเกณฑ์จะได้หลุดพ้นจากรักที่มัน ที่มันทุกข์ระทมขมขื่นอะที่มัน ไม่ดีอะที่มันมีแต่กิเลสอะที่มันไม่ได้มีความรักมีแต่ความใคร่มีแต่ความหลอกลวงมีแต่ความเอาเปรียบคุณอะคุณจะได้จบจากตรงนั้นแล้วคุณจะได้เจอเจอคนรักคนใหม่นะคนรักคนใหม่ของคุณเนี่ย จะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม เป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนที่ใจดีนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะเป็นคนที่ผ่านเรื่องวิบากกรรมในความทุกข์ในชีวิตมาไม่แพ้คุณนะคะ ชีวิตอาจจะคล้ายๆกับคุณ แล้วก็อาจจะมีความที่ เอ่อเขาเรียกความรั้นมีความรั้นในตัวเองนะพอๆกับคุณด้วยนะคะเดือนนี้นอกจากความรักคุณจะได้เจอเจอคนที่ดีความรักมีเกณฑ์จะสุขสมหวังมีเกณฑ์จะได้ชัดเจนในความรักอ่าบางท่านหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ ได้เขาเรียกว่าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อะได้รู้จักผูดข้อไม้ข้อมือก็แล้วแต่นะคะจะมีตรงนี้ ในเรื่องของการงาน ใครที่โกงเงินคุณไปถ้ามันเป็นกรรมเก่าที่คุณต้องชดใช้เขาก็ถือซะว่าสะเดาะเคราะห์กรรมอ่าล้างบาปกรรมไปให้หมดคืนเขาไป แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่วิบากกรรมเก่าของคุณในที่สุดแล้วคุณจะได้รับการตัดสินนะ เหมือนกับเงินที่คุณถูกโกงไปเนี่ยที่สุดแล้วมันจะได้กลับคืนมา จะกลับคืนมารูปแบบไหนก็แล้วแต่ บางทีเขาอาจจะให้คุณโดยการที่คุณขยันและเขาให้โชคคุณสองเท่าอ่ะ คุณทำงานเท่าเดิมแต่เงินมีมากกว่าเดิมสองเท่าอ่ะแบบนี้ค่ะที่เขาจะเอามาชดเชยให้กับคุณในสิ่งที่คุณเสียไปก็ได้นะคะ ดังนั้นในเดือนนี้ถ้าคุณจะทำมาหากินอะไรเร่งทำเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานประจำก็ตามนะคะผลงานคุณจะเข้าตากรรมการผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์จะรู้สึกรักและเมตตาคุณ เงินทองนี่ไม่ต้องห่วงนะคะเข้ามารัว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 เลยค่ะคือนับเงินแทบไม่ทันเงินเยอะเงินเยอะและส่วนใหญ่เงินตรงนี้ก็มาจากความขยันในการทำงานของคุณด้วยนะบางคนอาจจะ เจอเจอคู่อะค่ะที่เป็นเศรษฐีนีคู่ที่เป็นเจ้าสัวคู่ที่มีความมั่งคั่งอะมีความมีสมบัติอยู่กับตัวอยู่แล้วนะคะแล้วมา อุปถัมภ์ให้คุณทำให้ชีวิตของคุณแปรเปลี่ยนก็ได้นะคะ ในเดือนอ่าเมษายนนี้นะ ถ้าเกิดคุณไปเจอเจ้านายที่มันจุกจิกนะ หรือเจอพ่อผัวแม่ผัวหรือเจอครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ที่มันจุกจิก เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ค่ะนะ คือถ้าเขารู้สึกว่าเห็นหน้าคุณแล้วเขาเป็นทุกข์อ่ะ แม่บอกว่ามันเป็นกรรมของเขาไง มันกรรมที่เขาเป็นทุกข์เพราะเราไง คือเขาทำตัวเขาเองให้เป็นทุกข์อะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรามันเป็นปัญหาของเขาปัญหาที่จิตของเขาผิดปกติอะค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจไง ให้เขาไปแก้ไขที่จิตของเขาเองเนอะ ฮะ The Empress เห็นไหมในเดือนนี้นอกจากคุณจะได้รับความอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูคุณทำให้การเงินคุณดีขึ้นธุรกิจการการเงินการกิจการใดๆของคุณน่ะมันก็จะเจริญรุ่งเรืองนะในเดือนนี้เงินเข้ารัวๆแต่ไม่พอเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้เป็นเศรษฐีนีแหละพลิกชีวิตตัวเองเป็นเศรษฐีนีนะคะ โอ้ยสิบถ้วยเห็นไหมความรักอะคุณจะได้แต่งงานมีครอบครัว คนลัคนาราศีพิจิกไอ้กรรมเก่าอะไรนะช่างมันเถอะนะเออ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่บ้างนะคะ อะไรที่มันที่มันเป็นกรรมกับเราเนี่ยให้เราสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาไปนะคะไม่ได้จบบ่วงกรรมเพราะสิ่งดีๆกำลังจะมาหาคุณในเดือนนี้ คู่ครองจะได้แต่งงานบางคนได้จัดพิธีได้อยู่เป็นครอบครัวอย่างมีความสุขคู่รวยด้วยนะคะเงินก็ดีได้อยู่เป็นเศรษฐีนี The Empress บางคนแบบ เอ่อนอกจากคู่รวยแล้วเจ้านายก็ยังดีอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์หางานใหม่ให้คุณทำก็ได้ถ้าเกิดงานเก่ามันไม่ดีแล้วคุณโดนบีบออกจากงานนะก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะเดี๋ยวคุณจะมีผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาคุณนะคะให้คุณได้ตำแหน่งงานที่ดีอืม ห้าถ้วยเนี่ยแต่คุณอย่าเป็นคนที่ เอ่อเก็บกดอะ เก็บกดแล้วคิดอยู่แต่เรื่องเก่าๆคิดอยู่แต่ความทุกข์เก่าๆไม่เอานะคะอะไรที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยผ่านไปบางครั้งมันเป็นความผิดพลาดของตัวคุณเองอย่างที่บอกบางทีคุณสรรหาเรื่องให้ตัวเองเป็นทุกข์อะ ช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไปจนตัวเองเป็นทุกข์เนี่ยอันนั้นเป็นเพราะตัวคุณเองไงเมื่อเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเป็นที่ตัวเราเราก็อย่ามัวแต่ไปทุกข์กับสิ่งที่มันเสียไปสิ ปรับตัวเราเองใหม่ไงรู้แล้วว่าเราเราตรงเนี้ยเรา ไม่ดี ความเมตตามากจนเกินไปมากเกินไปมันก็ไม่ดีแม้จะเป็นสิ่งที่ดีถ้ามันมากเกินไปมันก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีไงมันก็กลายเป็นจุดอ่อนได้ ความสงสารอะความเมตตามีอะดีแต่ถ้ามันมากจนเกินไปจนทำให้เป็นทุกข์มันก็กลับกลายเป็นกรรม อ่าเข้าใจเนอะ มันเหมือนกับเรากินกินยาน่ะยาเนี่ยมันดีดีนะ แต่ถ้าคุณกินเยอะเกินไปอ่ะ มันก็ให้โทษกับร่างกายไงเหมือนกันค่ะความเมตตาความดีในตัวที่คุณมีอยู่น่ะ ถ้ามันมีให้คนอื่นมากจนเกินไปจนทำให้ตัวคุณและครอบครัวเดือดร้อน มันก็กลายเป็นวิบากกรรมแทน จากที่ตัวคุณสร้างเองอันนี้เข้าใจเนาะดังนั้นนะคะคุณอย่าไปอย่าไปโทษตัวเองค่ะ มองสิ่งใหม่ๆเพราะสิ่งใหม่ๆในเดือนนี้ที่คุณจะได้รับนะว้ายมันแสนสุขค่ะมันดีดี ได้เจอคู่ได้แต่งงานได้ครอบครัวที่ดีได้งานที่ดีมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเศรษฐีนีในเดือนนี้ด้วยเออจะเอาอะไรอีกละสี่ไม้เท้าเนี่ยได้แต่งงานแต่งงานแต่งงานมีครอบครัวมีบ้าน <laughs> นะอุ้ยนี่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  Knight of Swords เขาบอกว่า เดือนเนี้ยถ้าคุณคิดอยากจะทำอะไร ลุยเข้าไปเลยค่ะอย่ารอช้าอย่ารอช้าโอกาสมาถึงแล้วเขามาขอแต่งงานใช่ไหมอย่ามัวแต่คิดหน้าพะวงหลัง เอาไม่เอาดีเขาจะทำให้เราทุกข์ไหมในวันข้างหน้าเขาจะเป็นเหมือนคนเก่าไหมเขาจะทำให้เราทุกข์เหมือนคนเดิมไหม เขาบอกว่าเดือนเนี้ยถ้าคุณได้เจอคู่มีคู่ทมินเปรมคุณเขาจะมาแต่งงานทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณเป็นเศรษฐีนีทำให้คุณเป็นเจ้าสัวอ้าแขนรับเลยค่ะ <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะเออเพราะมันจะมาเปลี่ยนชีวิตของคุณถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่มาเสนองานคุณรับเลยค่ะเพราะคุณจะมีเงินเข้ามารัวๆถ้ามีคนชักชวนคุณทำอะไรบนโลกโซเชียล แม่หมอบอกว่าให้ไลฟ์สดใน TikTok แล้วคุณจะได้เงินมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยแนะนำอยู่ทำเลยค่ะ ตัดสินใจจะทำอะไรให้รีบทำอย่าลังเลอย่าคิดมากอย่าขี้วิตกอย่าขี้กังวลนะคะ แล้วเดือนนี้คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างนะทั้งการงานการเงินและความรักเตรียมเป็นเศรษฐีนีคนใหม่เตรียมมีครอบครัวที่สุขสันต์บางคนได้อาจจะอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนแล้วก็ดูแลเด็กๆนั่งนับเงินนับทองก็ได้นะ บางคนมีเกณฑ์จะตั้งท้องด้วยนะคะถ้าใครรอจะตั้งท้องใครที่แต่งงานรอจะตั้งท้องเนี่ยมีค่ะมีสุขสมดังใจหวังนะคะคือยังไงไงชีวิตของคุณก็ได้อยู่เป็นคุณนายแหละค่ะไม่ต้องห่วงนะคะหน้าไพ่ขึ้นสาซักอารมณ์ชงช่างดีสักขนาดนี้เพราะว่ากรรมคุณจบไปแล้วไงดังนั้นกรรมจบก็คือจบค่ะ อย่างแม่หมอนะอุ้ยกรรมเก่าเยอะแยะแม่หมอก็ทิ้งทิ้งไว้ข้างหลังนั่นแหละค่ะไม่ต้องมาสนใจมองปัจจุบันกับอนาคตพอแล้วนะแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอนาคตเราก็จะมีความสุขเองเนาะอ่าทิ้งท้ายตรงนี้นะคะโอเคเตรียมพบกับความสุขสมหวังในครอบครัวความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะที่จะมีมาหาคุณนะถ้ามีโอกาสใครเสนอใครอุปถัมภ์อะไรคุณก็อ้าแขนรับเลยนะคะมีคู่เข้ามาหาคุณขอคุณแต่งงานก็ ไม่เป็นไรค่ะโชว์นิ้วนิ้วนางไปเลยค่ะพร้อมค่ะพร้อมสวมแหวนนะคะไม่ไม่ต้องรีบปฏิเสธรีบแบบโชว์นิ้วให้เลยค่ะถ้ามีคนบอกแต่งงานกับผมไหมครับยินดีค่ะเนี่ยโอเคนะคะ <laughs> แม่หมอบอกแบบนี้อ๋ออ่ะอ่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะขอให้สุขสมหวังตามหน้าไพ่นี้นะคะอ่าขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ